สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาพรวนดินให้ตะไคร้ค่ะ เพื่อเก็บเอาไว้พันธุ์ไว้ใช้ปีหน้านะคะ แล้วก็จะคลุมพลาสติกนะคะ พรวนดินแล้วก็กลบ ใส่ปุ๋ยกลบให้เขา เราก็เอารถไถเล็กเข้ามาปั่นพรวนตามร่อง คนของเราก็กำลังปั่นออกมานะคะ เริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะเด้อ ญี่ปุ่นมื้อนี้หนาวแฮงแล้วค่ะพี่น้อง 12 องศาหนึ่งเด้อ อันนี้ในเฮาเด้อนี่ค่ะ ต้องคลุมพลาสติกอีกรอบหนึ่ง คลุมพลาสติกสองรอบสามรอบ ซั่นเอาบ่อยู่เด้อค่ะเด้อ เด็กน้อยเขาก็เฮ็ดโพรงขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ต้องคลุมพลาสติกค่ะ ข้างในเตรียม เพราะมื้ออื่นเช้านี่มันสิหนาวคักกว่านี้ มันสิเอาบ่อยู่ ดินมันอาจจะแข็งจักหน่อย เพราะมันเป็นรอยคนย่าง จะทำยากหน่อยนะลูก เพราะมันดินมันแข็ง ไปอีกรอบ ตะไคร้นี่เราก็จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อในเฮาจักองศา เบิ่งเด้อพี่น้อง ขนาดอยู่ในเฮาตอนนี้ยามมื้อเช้า มีอยู่แค่ มีอยู่แค่ 2 องศาค่ะ ขนาดในเฮาเด้นี่ ขนาดในเฮายังองศาต่ำขนาดนี้เลยนะคะ ข้างนอกจะหนาวขนาดไหน เริ่มไม่ได้แล้วนะคะ พริกเพิกก็เริ่มหมดฤดูกาลจะนั่นแล้ว ใบเบยก็เริ่มนั่นหมดแล้ว ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละตอนเช้าๆ ที่นี่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่านะคะพี่น้องค่ะ ดูทุกอย่างเริ่มจะไปหมดแล้วนะคะ สีเขียวก็จะกลายเป็นสีเหลืองหมดแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงวันหลังค่อยมาดูความคืบหน้าของเราต่อนะคะ สวัสดีค่ะ